ใช่ครับ ปีกไก่บาร์บีคิวด้วยครับ เว้ยอันนี้เป็น ออมเอานี้ด้วย สเต็กนิวยอร์กด้วยหนึ่ง มีเดียมครับ มันบด
ไม่รู้ฉันดูอ่ะ
เอ่ม มีชามะนาวไหมครับ ชามะนาวหนึ่ง ถ้าผมจะสั่งข้าวอันนี้แยกได้ไหม หนึ่ง ตอนนี้อยู่ซิสเลอร์นะครับมาทานข้าว พี่ต่อได้ยัง
ยังกินอะไรเลย
เนี่ยอันนี้พวกนี้อร่อย
กินไม่ได้
นี่เอานี้นี่ต่อกินเนื้อเป็นป้า
ไม่เอาเนื้อในตะบุกไม่เอาเอาไก่ย่างสไปซี่ดีกว่า
อ๋อ อ๋ออยากกินแบบสบายๆแซลมอน
เออ
อันนี้ก็มีสเต็กแซลมอน
เอออันนี้
ปลาอย่างเงี้ยปลาซาบะ
เอาอันนี้ก็ได้
สเต็กแซลมอน
แซลมอนนะคะหรือว่าลูกค้าจะรับเป็นตัวนี้ก็ได้แซลมอนเหมือนกันราคาเท่ากันเพิ่มกุ้งลายเสือมาด้วย
อันนี้จะมีกุ้ง อันนี้เนาะเพราะว่ากุ้งกับปลาหมึกเป็นอาหาร หลักบ้านเรา
มันอบข้าวเป็นไฟ
มัน
มันเป็นไฟ
มันบดเฟรนช์ฟรายเออ
เป็นไฟ
ปลา อันนี้ไปตักได้เลยอันนี้ก็คืออยากกินอะไรแม่ตักได้เลย
ใช่
แม่ตอก็เคยมาไม่ใช่หรอ
มาแล้วไงรอบที่แล้ววันเดียว
สวัสดีครับวันนี้ดิวมาทานซิสเลอร์นะครับมาพามาทำผมด้วยพามาทำสวย
บริการอาหารนะคะ เป็นสเต็กเนื้อแองกัสออสเตรเลียจานร้อนค่ะ ไก่ย่างข้าวอบสับปะรดนะคะ ซาบะย่างเทริยากิเสิร์ฟพร้อมข้าวค่ะ บาร์บีคิวเทเก้นนะคะ ข้าวทอดค่ะหมูหยองสเต็ก medium เสิร์ฟพร้อมหน้าอกนะคะแซลมอนปิ้งไฟค่ะเครื่องดื่มจะเป็นชามะนาวนะคะชามะนาวโกโก้น้ำเปล่าน้ำแข็งใสแล้วก็ข้าวเปล่าแยกค่ะ
ครับผม water เหรอน้ำสั่งนะ
ไม่ต้องเอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่าโอเค ว้าวน่ากิน
จะตักก่อนเธอเอาอะไรกันบ้างอ่ะ
อยากได้ไข่นกกระทาเดี๋ยวดิวตักวันนี้เราตัก
ไข่กัน คือว่า
เพราะปกติมาไม่ค่อยตักเดี๋ยววันนี้จะตัก ระวังโควิดกันด้วยนะครับเป็นแล้วครับเพิ่งหาย2 อาทิตย์ที่แล้ว พวกดิวเป็นโควิดบ่อยมากเป็นหายเป็นหาย
มาดิว เออทำมันดีๆนะเวลาเป็น เคยมา
ฮะ
ใส่ถุงมือถุงนึงไง
อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเลือกเพราะปกติน้องไม่เคยเลือกแต่น้องจะเลือกวันนี้ Sizzler อันนี้ฝั่งไหนแม่
ฝั่งนี้แหละ ใช้มือ
Thank you. <laughs> โอ้น่ากินมากเลยอ่ะ นี่ ฟักทองด้วย นี่เออแม่ถือจานให้เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง ถั่ว แล้วก็ อันนี้เขาเรียกอะไรนะลูก ถั่วเหรอ
ลูกเดือยเหรอไม่ใช่มันจะมีแบบ
ฟักทองด้วย ก็อันนี้ แล้วก็
ฝั่งนู้นก็มี
มันจะมีน้ำสลัดอ่ะ อันเนี้ย
เอานี้ใช่ไหม
ราด
เอาเยอะเปล่า เอาอีกไหม
นิดนึง โอเค Thank you. อีไม่ไปตักอ่ะ โตแมงแล้วก็แตงโม หิวข้าวไม่ได้ทานข้าวตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะ เมื่อคืนลดน้ำหนัก กลัวกินแล้วอ้วน อุ้ยมาไปเอาซุปให้ขอซุปก่อนได้ปะ
เอาไปเลย เดี๋ยว
พรุ่งนี้กลับ11 โมงครับวันนี้มาเสริมหล่อก่อน วันนี้มาเสริมหล่อก่อน เสริมสวยกับมา พรุ่งนี้รถออก11 โมง อืม อร่อย บีได้กินพิซซ่ายัง แต่ฟักทองของซิลเลอร์อร่อยมากเลยนะ กินข้าวพี่น้อง กินข้าวกินข้าว หิวมาก จะลดก็ลดไม่ได้หิวเหมือนกัน หิวกินเลย รออยู่อ๋อสวัสดีพี่สานะนะครับ หล่อมากขอบคุณครับ น้ำหอมมาถึงแล้วอยู่ข้างล่างไม่มีปัญญาไป ติดพี่เจเจ็ดโควิดขอให้หายเร็วๆพี่เจมส์ หายเร็วๆนะครับ แก๊งดิวเป็นหมดแล้วเป็น2 อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งหายกัน มันจะเป็นเหมือนอาการหวัดอะ แต่มันไม่ได้รุนแรงมากอะรอบเนี้ย
หวานหวานเลย พอละ
อืม เขาเรียกซุปอะไรนะมา
ซุปเองซุปเห็ด
ซุปเห็ด
ค่ะย้ายโต๊ะไหมคะมันจะมีที่ว่างไม่พอไหม
อ๋อ
จานร้อนอ่ะ
ได้ค่ะ
ได้จ้า
แล้วไหน
ทางตัวนี้เขาบอกกลัววางอาหารเราไม่พอ เพราะว่าฉันสั่งมาเต็มเลย
เอาไป แต่สลัดอร่อยมากเลย เออให้เดี๋ยวนั่ง ให้เดี๋ยวนั่งมุม ให้เดี๋ยวนั่งมุม มาจะนั่งไหน
นั่งไหน
นั่งซ้ายนั่งอย่างนี้ครับ
ได้เดี๋ยวไปนั่งฝั่ง
เสื้อ
มีนเธอต้องหลบจะเข้าข้างในฝั่ง ของฉันนั่น
อู้ เดี๋ยวก็หายพี่เจมมันเป็นเหมือนหวัดอะ แต่มันก็แบบว่า ไม่ได้รุนแรง
แล้วกระเป๋าอ่ะ
นี่อยู่กับบังเอียน
เพราะว่าดิวก็เป็นแล้วดิวก็หายแล้ว อืมไม่ต้องตกใจ
ไข่อ่ะไข่
ไม่ลูกค้าบอกว่า
ใหญ่ได้ไหมบ้าง
ได้น้ำหอมแล้ว แต่ว่าลงไปเอาไม่ได้เพราะเป็นโควิด
อืม ไข่มาแล้วดิวได้ไข่มาป่ะ ไข่
เออไข่นกกระทา
เนี่ยมีว่าแต่เอาไปต่อไปเพราะว่ามันไม่มีแล้วนี่
เอาเหรอแม่
หมดแล้ว
เนี่ยไม่รู้
ไข่นกกระทาช่วงวันนี้หากินยากนะแม่ พี่เหมียวมากินสเต็ก วันนี้กินสเต็ก กินสลัดด้วย เชียงใหม่ร้อนไหมพี่เหมียว ข้างนอกอากาศร้อนมากทุกวันเนี้ยเนาะ ข้างนอกคือร้อนแบบ
ร้อนมาก
ร้อนมาก ร้อนมากพี่เหมียวบอก เล่นน้ำพรุ่งนี้พี่ออน ซื้อหวยตัวไหนซื้อ34ซื้อ34 34 03
บอยแตงโมอะบ้านมันอะมีแต่เลข13 รถก็13บ้านก็เลข13
เอาเหรอ
1221
เออเราต้องตามนะ
มาคือ
เนาะ วันนี้เท่าไหร่แล้ว15เหรอ
หัวออก
เอาพรุ่งนี้หวยออก เราต้องไปตามล่าแล้ว
ออมตะกาวใจซื้อเต็มเลยลูกมันซื้อลูกมันให้อะไรก็อย่าง21
อ๋อ
ลูกออกไม่21ถูกทุกงวด มันจะซื้อ21 12 13
อืม
เหมือนตังค์มันเยอะทำไมมันเยอะได้หมดเลย อย่างละนิดอย่างละหน่อย
รู้เนี่ยแตงโม มีไข้แล้วกินได้
ราดซอสไม่อร่อย ที่พี่กินบอก ราดซอสที่พี่บอกอร่อย
อันนี้รอดไหม
อ่ะ
โอ้
มันชอบขนมปัง
เพจปลอมเยอะใช่ครับเพจปลอมเยอะ ดูหยุดยาวนะครับอย่าไปซื้อกล่องสุ่มอย่าไปซื้อน้ำมันพืชนะระวังเพจปลอมไม่ต้องระวังอ่ะเพจปลอมเลยครับ โจรเยอะช่วงนี้ ต้องใช้สติในการดู
ชามะนาว
ชามะนาวเหรอมา
แม่ของหนู
นั่นไงแก้ว
อันนี้อะไร
อันนี้อะไร
ชามะนาวเหมือนกัน
ชามะนาว ทำไมมันคนละแก้ว
แล้วนี่อะไรลูก
อันนี้ดิวสั่งหรือเปล่า อันเนี้ยที่ดิว
อันนี้มาให้อีก
สั่งชามะนาว
อ่ะ
อันนี้แบบนี้ไงเติมไง
ชามะนาว
นี่ดิวสั่งแบบ
ชามะนาวป่ะลูก ชามะนาวลูก
ดิวก็สั่งชามะนาว อันนี้เป็น refill นะอันนี้ที่
ยังไม่ได้สั่ง refill สั่งธรรมดา
ดิวสั่งธรรมดาดิวสั่งแบบพิเศษ
เออกินให้ลูกกินนะ
พิเศษคือ refill
เนี่ย refill
ไม่ใช่ดิวบอกชามะนาวชามะนาวมันต้องเป็นแก้วแบบนี้
ลองดูมากินเนื้อกินมาใส่ กินใส่มากินหน่อย
อันนี้คือ
มันจะคนละรสชาติใช่ไหม
เดี๋ยวกินมากินก่อน
refill ต้องของใครของมัน
refill ก็คือของใครของมันถ้าเราใส่เขาก็จะคิด
หลอดยุดใส่แล้วแบบนี้
แหม เธอกินหมดแล้วเธอยังมาหวง
เดี๋ยวเขาคิดเราอีกทีละเขาคิดเราเพิ่มอีกแก้วหนึ่งดู
ใช่เหรอ
ใช่
ขนาดนั้นก็เกินไป
ก็คิดเลย
เออเกินไปคิดก็คิดไปเลย ต้องรู้ว่า ฉันเป็นแม่ฉันกินไม่ได้ก็ คิดแก้วจะได้
แล้วสั่งอย่างละแก้วทำไมได้แบบ refill มาหมด
ชอบตรงน้องดิวไม่เลือกกินโอ้กินได้ทุกอย่างครับ ปลาร้าสับยิ่งชอบ
อืม เดี๋ยวบอก
เออแจ่วบองเดี๋ยวกลับร้อยเอ็ดไปจะไปกินแจ่วบองจะไปเก็บเห็ด
ไม่อร่อยตรงไหน
พรุ่งนี้
เขาเสิร์ฟ10โต๊ะเปล่าแล้วสั่งน้ำไปสี่เนี่ยหรอ
ไปอยู่ร้อยเอ็ดอาทิตย์หนึ่ง อืม เดี๋ยวรอสเต็ก
โค้อีกโค้เรียน
รอสเต็กไก่กับสเต็กไอเนื้อ ribeye ก่อนเดี๋ยวกินไม่ได้เดี๋ยวอิ่มก่อน
ขออนุญาตค่ะเป็นไก่บาร์บีคิว
chicken
ขอบคุณค่ะ
ไก่บาร์บีคิว
ไม่อร่อย
ไก่บาร์บีคิวน่ากินอ่ะ
ดูหนูขอหลอด
อากาศร้อนๆต้องกินไอ้นี่นะพี่ ต้องกิน น้ำเย็นๆใส่น้ำแข็ง
แล้วแก้วเหมือนกันเลยนะ จะมาหลอกเอาอีกสองแก้วแล้วก็จะด่าให้
เออ
อ๋อเห็ดบ่มีบ่ เห็ดไม่มีหรอ
ไม่ว่าคนโง่
มาไฟไหม
ดูน้ำเปล่าป่ะ หนูขอน้ำเปล่าแก้วนึงอีกยังไม่ลูก น้ำเปล่า เอาน้ำขวดนึงน้ำแข็งแก้วนึง เกลียดตูดสั่น
ยกสดโลดเนาะ
เผื่อมากก็ต้องห่อเลย มาช้า
ฮะ
มาช้า
มาช้าจริงๆบอกจะอิ่มแล้ว
ยำเนื้อห่อ20 บาท
ใช่พี่เจกลับบ้านอาทิตย์หนึ่ง รอบนี้ไปอยู่แบบ บ้านๆ ไปย่างเนื้อย่างเนยย่างกุ้งย่างปลาหมึกริมสระว่ายน้ำ ที่บ้านนอก
มุกก็ไม่อยากไปเพราะเป็นห่วงจะตายกลัวจะตายทีนี้อยาก มุกว่าแล้วแต่เลยเธอไป
เอ้า
ขอให้ขึ้นเครื่องไปก็2
ไม่ได้
วันก็พอแล้ว
ไม่ใช่บอกไม่ได้ ทำไมจะมาอยู่คนเดียวไม่ได้ไปแล้วต้องไปด้วยกัน
ไม่ขึ้นเครื่องไปไงแต่แค่2 วันพอแล้ว
เออ
เพราะว่าถ้าเกิดแมวออกไปไม่มีนี่ก็คือหายเลย
ใช่
เออไม่ได้
มันกลัวแบบว่าแม่บ้านเปิดออกไปแล้วหายนะ
อ่า
ตามเขาตามไม่ได้อยู่แล้วไงต้องมาถึง
ก็นั่งเครื่องไป